สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเลย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขวัญใจจะทำ kitty ค่ะ
ค่ะ เริ่มจากเอาเครื่องนี้มาก่อนนะคะ
แล้วก็หมุน
หมุนนะคะ เดี๋ยวใส่ไหมเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยหมุน นี
ก็หมุ่น
เดี๋ยวนายใส่ให้ก่อนรอบนึงนะคะ อ้าว จะครบรอบแล้ว ขวัญใจทำอย่างนี้นะคะ หมุนเข้ามาหาตัวเองอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ ใช้มือ
อยากได้ kitty กลับบ้าน
ได้เลย อ่ะ ขวัญใจหมุน อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ ชุบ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  อ่ะ ขวัญใจมานั่งตรงนี้เร็ว แล้วก็หมุน เออ ค่อยๆหมุน
อือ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 
นาไหนปล่อยไหมให้นะ อุ้ยได้ได้ครึ่งหนึ่งของ kitty แล้ว
ใช่ทำยังไง
อ่ะยิ้มหน่อยค่ะ <laughs> มานาไหนช่วยจับให้ ถ้าเมื่อยแล้วบอกนะคะ นาไหนจะช่วย
โอ้
โอ้ อ่า ต่อได้ อีกนิดนึงนะ นี่ครึ่งตัวแล้วนะ ครึ่งหน้าแล้วนะ เมื่อยไหมคะ
อืมอืมอืม
เมื่อยมานอนนะช่วย อ่ะน้องขวัญใจช่วยปล่อยไหมดีกว่า หมุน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 อย่างนี้นะ โอเค หมุนให้หมุนให้ไหมพรมมันออกมานะ ดึงอย่างนี้ ขวัญใจวางไว้อย่างนี้ก็ได้ แล้วดึงขึ้นมาอย่างนี้ โอเค หนึ่ง สอง สาม หมุนแล้วนะ อืม
ใจหน้าใจหน้าลงใจหน้า
เอ้า
ระวังระวังมันติดข้อตัวเองนะ
อ่ะจุยจุยไม่ช่วยนะนายปล่อยไหมแล้วเหรอ
ใจใจกำลังหมุนอยู่
โอเคเก่งมาก โอเคจะเสร็จแล้วนะจุยจุย
แล้วก็เราต้องติดเราต้องติดใช่ไหม
ใช่ค่ะหนึ่งเดี๋ยวขอเข็มเข็มกระยายหน่อย นี่ อีกนิดนึง หมุนมาอีกหน่อยหมุนอีกหน่อยหมุนอีกหน่อย แล้วให้คุณจุยจุยช่วยยัดยัดนุ่นในตุ๊กตา kitty โอเคไหม
มาก
ไม่ใส่นุ่นเข้าไปในนี้หรอ
<coughs> นั่นนายอยากนุ่งเข้าไป
อ่าโอเคงั้นขวัญใจดูนะนายยัดนะ เดี๋ยวรอพี่เขาแป๊บนึง
จะจะดูตรงนี้โอเค
<laughs> ยิ้มยัง <laughs> สวย มา ขอไปสีดำด้วยเนาะ kitty kitty มีสีอะไรบ้างคะมีสีดำสีเหลืองสีแดงหรือเปล่า
ใช่สีดำสีเหลืองสีแดง ตัดสองอันแล้วก็จมูกหนึ่งอันเป็นสีเหลืองคิตตี้ไม่มีปาก
อ๋อ kitty ไม่มีปากโอเค แล้วก็ขอตาที่มันเป็นตายาวๆอ่ะ
ไหน อยากดูตัวอย่างหรือป้า
อ๋อโอเคโอเค ไหนเอาตัวอย่างโชว์หน่อย โชว์ตัวอย่าง kitty หน่อย kitty หน้าตาเป็นอย่างนี้นะอ้าวมองไม่เห็นตัวอย่าง นี่ kitty เป็นอย่างนี้โอเค kitty แบบชุดของขวัญใจใช่ไหมคะ
อืมใช่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวตอนคนที่ใส่วันไหนคนที่ใส่ชุดนี้คนจะก็จะเลือก kitty ตัวนี้ให้เล่นเลย
โอเค สีดำเอ๊ะสีเหลืองคืออะไรจมูก ขวัญใจมานั่งดูตรงนี้เร็ว
ว้าวคิตตี
ว้าว
้
kitty นุ่มๆด้วย อืม
นั่นนะทำไมชมแก วันนี้ทำไมผมเก่ง kitty
kitty จะหลุดออกมาแล้วนะ
kitty จะเสร็จแล้ว
อ้าว หนึ่ง
kitty จะเสร็จแล้วใช่ไหม
สอง สาม สี่ อ่ะขวัญใจนับเร็ว หนึ่ง
สอง
สาม
สาม
ว้าวไม่ นี่ นี่อย่างนี้
แล้วก็เราต้องติดตาจมูกปากตัว
ใช่ ขวัญใจที่บ้านมี kitty กี่ตัวคะ
อืม
อุ้ย นับแค่เสื้อก็เยอะแล้วเนาะ
คนจะว่าคนจะต้องมี kitty อย่างนี้
มี kitty อย่างนี้แต่อันนี้เป็นหน้า
ติดหนึ่ง
kitty อย่างเดียวนะคะ
มันจะอยากได้ตัวด้วย
ตัวเหรอ ตัวต้องมาทำคราวหน้า เพราะเดี๋ยวขวัญใจต้องไปเรียนต่อ นี่ ด้านนี้จะเป็นหน้า ด้านนี้จะเป็นหูของ kitty อย่างนี้ เดี๋ยวใส่ใยเข้าไปก่อน ไหน kitty หูเป็นยังไง โอเค
นั่นไง นั่นไง ทำตัวได้ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคนใจกลับมาอีกทีแล้วก็รับเลย
แต่ไหนๆไม่รู้ว่าชุด kitty มันเป็นยังไงอ่ะขวัญใจต้องมาอยู่ด้วย ไว้คราวหน้าค่อยมาทำตัว มาทำตัวให้ใหญ่ขึ้น ขวัญใจให้นายใส่ให้หรือว่าขวัญใจจะใส่เอง
นายนายใส่ให้
กลัวเนี้ยเหรอ กลัวนิ่มๆ จะเสร็จแล้ว กลัวก้อนเมฆเหรอ อย่างนี้ขึ้นเครื่องบินยังไงล่ะ นี่มาเลยขวัญใจเสร็จแล้ว ยัดนู่นเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็เป็นหู ทำหูขึ้นมาอย่างนี้นะ โอเค
นั่นไงนั่งขับใหม่อยู่
ตรงนี้นะ ตาอยู่ตรงนี้นะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เดี๋ยวเดียวค่ะมามี
นี่อย่างนี้ดีไหมขวัญใจแล้วก็จมูกอยู่ตรงกลาง
อุ้ยได้ด้วยเหรอแล้วมีโปรเหรออย่าง
โบเดี๋ยวให้ทำแล้วก็อย่างนี้เหมือนได้ไหมแล้วก็มีหนวด
ได้
ให้เดี๋ยวให้ขวัญใจลองทำให้ดู
แล้วก็มีเบอร์ด้วย
ข้ามหมวยอะไรข้ามหมวย
ไม่มีตัวอย่างด้วยเป็นเสื้อขวัญใจ
ใช
อ๋อแล้วมี่โบด้วยเหรอคะโบนี่คือเอาโบมาผูกเองเหรอ
เดี๋ยวต้องติดถึงไหนหูขวัญใจหูแค่นี้พอไหมคะ
มันพอค่ะ
แค่นี้พอไหมคะ
พอ
หูน้ำท่วมขวัญใจเดินลุยน้ำไปลูกไป
ไม่
ไปเรียนว่ายน้ำดีกว่า
หนูไม่อยากลุยนะ ไม่อยาก ตาเป็นน็อตเหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวใช้ปืนกาวติดตาเข้าไป แล้วก็ปักจมูก แล้วก็ ปักหนวด ใช่ไหม kitty มีหนวดไหม
มี
ข้างละกี่เส้นคะ
อืมสามเส้น
ข้างละสามเส้น
kitty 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 kitty
ดีใจ
ไหน
kitty kitty
kitty ไหน kitty ใหม่สิ kitty ใหม่สิ
kitty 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 kitty
เหนื่อยไหม ยิ้มหน่อยค่ะ นี่
B D A
D A Y เลย ไม่ต้องเลย หนูว่ากลับมาเอาเดี๋ยวไปเรียนไม่ทันต้องเอา
ไม่เอา
ต้องจอดรถเองอีกวันนี้ไม่มีทีที แล้ว
ไม่อย่างนั้นคิตตี้ไม่อย่างนั้น
ไม่ เอา
kitty ไม่มีตุ๊กตานะ
เออนี่ยังไม่มีลูกตาเลยหรือเอาน้องขวัญใจเอาไปกลับไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอเรียนเสร็จกลับมาใหม่โอเค
โอเคไหมคะ
ไม่ ไม่ค่ะคนที่จะคนที่จะเอาไปทำที่บ้าน
พอเจจะใส่ตุ๊กตาไหม
เอาไปทำที่บ้านมันทำไม่ได้หรอก
อ๋อไปทำที่บ้าน มามีทำเป็นไหม
กูหรอทำไม่เป็นหรอกมึงก็รู้อยู่ skill อย่างกู
นี่ไงได้หูสอง
อ่าเลยเลยเลย ดูหน้าเดี๋ยวจะร้องไห้อยู่แล้วเนี่ย
จะโอ้โหอยู่แล้ว
ไม่ต้องมาทำเป็นโอ้โหหรอก โอ้โหเอะอะโอ้โหตลอดเลย
จะเอะอะโอ้โห
โอ้ระวัง
โอ้ตาหายตาหายโอ้ไม่หายไม่หายจะร้อง <laughs> รู้สับเหรอรู้สับ ต้องมีโบด้วยเหรอ
น็อต ต้องมี
แล้วโบเอาโบที่ไหนทำ
ต้องเอาไม้พรม
เอาอะไรนะ
อ่าเสร็จแล้วหูเสร็จแล้วโอเคไหมคะหูโอเคไหมคะไหน
ไหมพรมเหรอไหมพรมสีชมพู
ผ้าสุดประหลาด
ขอดูหน่อย ไหนอ่ะขวัญใจดูสิ
แบบ
ไหนขวัญใจเลือกเลยค่ะตา
ป้ามันเด็กอะ อย่าเล่น อย่างนี้เหรอ
อ่ะแม่ตัดโบ
โอ้โหไม่เอาตัด
ให้หมามีตัดอุ้ยโบโบ kitty มันโบเบอเริ่มเลยเหรอ
พ่อสัตว์
เออ
พ่อสัตว์ประหลาด
มันต้องมีจมูกไหนขอดูจมูกหน่อยจมูกเริ่มจากจมูกก่อนจมูกจะอยู่ตรงกลางใช่ไหม
จมูกกลมๆทำไง ทราบ
จมูกอยู่ตรงนี้เนาะ ตาตาน่าอยู่ตรงนี้
วันอาทิตย์เหรอ
ใช่ไหมคะ
จะ
เรียนที่ไหนอ่ะ
kitty kitty
นี่นะขวัญใจตาอยู่ตรงนี้นะ
ไม่ได้บอกคือเสาร์อาทิตย์มันตรุษจีนไม่ใช่เหรอ
จมูกอยู่ตรงนี้นะ
โอ้
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังรีบอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับสักครู่ อืม เดี๋ยวโบตัดไงวะ
ไหน kitty
นี
ตาเฮ้ยได้อยู่
่
เย้อยากเอากลับบ้าน
ตัดโบไงอ่ะทำเป็น
ตัวก็ต้องเป็นสีชมพูอะสิ
เพิ่งมีตัวสิมีแต่หัวก่อน
อ๋อ
เออ
ต้องมีโบนิดนึงป้าจะได้ดูแบบ
นี่ไงนี่ไง
โบตัดไงวะไม่มีกระดาษไม่มีปากกาให้วาด
ตัดไปเถอะมีเหลือเยอะ
อ๋อ
ไม่มีปากใช่ไหมคะไม่มี
ไหนบอกว่ารีบไปเมื่อกี้
ก็รีบอยู่เนี่ย
น้ำจะท่วมแล้วนะมึง
ก็นี่เนี่ยไม่ยอมไปถ้าไปก็ขาดใจเนี่ย ไม่ต้องมาหือหรอก หือเลยอืม
อืม
เรียนด้วยกันสิแต่มันไอ้นี่
ใกล้ยัง
แต่มันก็มาหามันบ่อยนะมันมากินข้าวเห
ได้แล้ว
ใช่นั่นได้ไปติดตาก่อนนะ
รอ
ติดตาเสร็จแล้วค่อยเราค่อยทำหนวดนะโอเค
โอเค
ต้องมีหนวดอีกเหรอมึง
ต้องอีกต้องอีก
หนวดแป๊บเดียว
อืม
โอ้ยน่ารัก
โอ้ยได้อยู่
ต้องมีเส้นอีกอันหนึ่ง
อยากให้
เป็นไรอ่ะกลมๆอยู่ตรงกลาง
ดำๆป้า
เออ
มีหนวดอีกมีกลมๆตรงกลางหน่อย
อ่ะตรงกลมๆหรือไหนขอดูหน่อยขวัญใจ
กลมมันคือกลมๆตรงกลาง
ไหนอ่ะ
ไม่แต่โบรุ่นนี้ไม่เหมือนกันไงปกติมันเป็นกลมแล้วเป็นแฉก
อ๋อนี่ไงอย่างนี้ไม่ได้เหรออย่างเงี้ย
อ๋อก็ได้
ไหนๆพยายามทำ kitty ให้นะคะ
โหพยายามมากเลยอ่ะครีเอทีฟเดี๋ยวเดี๋ยวได้เวลาเรียนลูกกู
เย้
นี่นี่นี่อ่ะขวัญใจกดถ่ายไว้อ่ะ เหมือนนะเว้ย
เออทำเป็นเล่น เสร็จแล้ว
อ่ะ
สวัสดีค่ะ kitty มี ทำไม่เสร็จค่ะ
อ่ะไปกันไปรีบประกอบให้เสร็จก่อนค่ะใกล้เสร็จยังคะ
ใกล้เสร็จแล้วค่ะเหลือแค่หนวด
เหลือแค่หนวดนี่โบใครทำให้คะ
อืมนั่นนะมามี่ค่ะ
อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวไปติด
เรา เราสามารถทำ kitty ได้ที่ไหนคะไหนลองบอกคุณผู้ชมสิคะที่ร้านอะไรคะ
อ่า
ที่ร้าน bigknit
เดี๋ยวได้ไปติดให้ ก่อน
tie-in tie-in กัน tie-in
อ่ะ ผ้าอะไรนะขวัญใจ
ผ้าสัตว์ประหลาด
อันนี้เรียกว่าผ้าสัตว์ประหลาดเหรอ
ใช่
เขาเรียกว่าผ้าสักหลาด
ผ้าสัตว์ประหลาด
ไม่ ไม่น่าจะใช่นะ
นาไนผ้าสัตว์ประหลาด
ค่ะ
สนุกสนุก ทีเรื่อง
สองเส้นได้ไหม
สาม
ทีเรื่องเรียนไม่เห็นจริงจังงี้เลยฮะเล่นเล่นเนี่ยเต็มที่เลย
นี่เหรอขวัญใจไม่มีน่ารักกว่า
แต่มันต้องมีอะมึงมึงก็เส้นเล็กๆดินิดเดียว แล้วมึงก็เอาขนบางๆให้มันแบบเห็นไม่เยอะ
หรอ
เออไม่งั้นมันปลอม มึงก็หวีออกมาให้
อ่ะงั้นอยู่ตรงนี้นะ
เออนิดเดียวเหรอนี่มันก็นิดเดียวเอง แน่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 
อ่ะเดี๋ยวหวีด้านนี้นะขวัญใจโอเคไหม
โอเค
แล้วก็ต้องทำอย่างนี้ให้มันอ้วนๆหน่อย
อ้วนอ้วน
อ้วนอ้วน
ผ้าสัตว์ประหลาด
ผ้าสักหลาดไม่ใช่ผ้าสับประหลาด
ผ้าสัตว์ประหลาด
ผ้าสักหลาด
ผ้าสัตว์ประหลาด
ลมเดลมเดถ้าเรียนแล้วร้องไห้นะโดน
อ้าวเสร็จแล้ว อ่ะขวัญใจเตรียมรีวิว
โอ้เสร็จแล้วสวัสดีค่ะเร็ว
เดี๋ยวนะคะอ่ะโชว์ kitty ก่อน
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ไหนคะเอาใหม่เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
สวัสดี
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งยังไม่ทันเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สวัสดี
เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ที่ลานปิกนิกถ้าใครอยากถ้าใครอยากทำ kitty เหมือนหนูสามารถมาทำได้ที่ลานปิกนิกค่ะ
เก่งมาก
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ที่ลานปิกนิกถ้าใครอยากถ้าใครอยากทำ kitty เหมือนหนูสามารถมาทำได้ที่ลานปิกนิกค่ะ